ไปดูโควิดวันนี้ตัวเลขดีไหมปรบมือได้บ่
กันนะคะ ปรบมือได้อยู่ด้วยค่ะพี่ถนอม เพราะว่าเมื่อวานนี้ 2,476 ใช่ไหมคะ
ครับ
ส่วนวันนี้นะคะสบคนะคะรายงานผ่านศูนย์ข้อมูลโควิดก็คือ
เพิ่มมานิดหนึ่งนะ
เพิ่มมานิดนึง 2,532 แต่ยังต่ำกว่า 3,000 อยู่นะคะ
ครับ
ก็ปรบมือได้เบาๆนะคะ
2,532 นะครับแต่ว่ารักษาหายนี่ 3,191 ในความสามารถของบุคลากรของแพทย์ไทยนะ
ค่ะ เสียชีวิตลดลงจากเมื่อวาน 1 คนนะคะ
ครับ
ก็ทำให้ตัวเลขสะสมของผู้ติดเชื้อตอนนี้อยู่ที่ 2,170,198 ค่ะ ส่วนหายป่วยสะสมอยู่ที่
ครับ
2,111,962 ค่ะ
ไปดูของโลกเมื่อวานนี้ไล่เรียงให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับตัวเลขของโลกเมื่อวานนี้อยู่ที่
ค่ะ
275,790,573 รายแล้วนะครับ
ค่ะ
ประเทศไทยเราอยู่ลำดับที่ 24 สหรัฐอเมริกาเมื่อวานนี้ขึ้นมาเกินแสนอีกแล้วนะครับนะ อเมริกาอยู่ 143,530 นะครับมีผู้เสียชีวิตไม่น้อยนะ623
ค่ะ
อเมริกาทั้งประเทศเนี่ยติดเชื้อกันแล้ว52 ล้านคน
โอ้โห
จากประมาณ113 ล้านนะคนสหรัฐนะติดกันแล้ว52ประมาณ1
ค่ะ
ใน 4ได้นะใช่ไหม
สูงมากเลยนะคะ
โอ้ติดเชื้อกันนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อังกฤษนะครับขึ้นมาสูงสุดเลยครับนี่ทำสถิติสูงสุดนะในรอบนี้
91,000
91,743 รายแต่เสียชีวิตน้อยนะครับ44 แต่ว่าที่โอมิครอนเนี่ยเสียชีวิตที่อังกฤษกัน7รายแล้วตอนแรกที่รายงานใช่ไหม
ค่ะ ที่มีเพิ่มขึ้นนะคะ
ครับ แล้วก็รัสเซีย 27,022 เสียชีวิต 1,019 ราย
ค่ะ
ฝรั่งเศสนะครับรายงานเมื่อวานนี้ 15,000 นะครับแต่ผมเห็นว่าคนไทยที่อยู่ฝรั่งเศสนะครับโพสต์แชร์บอกว่าวันนี้มันหลายหมื่นคนนะที่จะต้องรายงานเนี่ยนะ
เพิ่มขึ้น อ๋อ
โอ้
ตัวเลขคุณผู้ชมรายงานเข้ามาเพิ่มเติมได้นะ
ใช่ใกล้เคียงอังกฤษเลยอ่ะเดี๋ยวดูข้อเท็จจริงอีกทีหนึ่งนะ
จ้ะ
เยอรมนี 21,710 นะครับเสียชีวิต280นะครับแล้วก็สเปน 26,568 เสียชีวิต
ค่ะ
29 นะครับนี่ก็เป็นตัวเลขทางยุโรปนะที่ติดกันเยอะๆอิตาลี 16,213 เสียชีวิต137ครับ
ค่ะ
แล้วก็มาดูทางเอเชียของเรานะน้องมี่นะดูมาเลเซียใกล้ๆนะครับ
โอ้
2,589 ก็ลงมาแล้วเหมือนกันนะมาเลนะ
ค่ะ เสียชีวิต 43 นะคะ
ครับญี่ปุ่น187ไม่พบผู้เสียชีวิตเวียดนาม 14,977 เสียชีวิต225 นะครับเกาหลีใต้
ค่ะ
5,319 เสียชีวิต54เมียนมา127เสียชีวิต6สิงคโปร์195เสียชีวิต2กัมพูชา 102 ไม่พบผู้เสียชีวิตนะครับบรูไนพบ10 รายนะครับนี่ของต่างประเทศนะครับเกาหลีใต้ก็ว่าไงครับเมื่อวานนี้
อืม เหมือน เมื่อวานนี้ทางเกาหลีใต้นะคะคุณผู้ชม
เกาหลีใต้กำชับโรงพยาบาลเน้นรักษาผู้ป่วยหนักจากโควิด
บอกว่ากำชับ โรงพยาบาล ใช่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นที่เกาหลีใต้
ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ได้สั่งการให้โรงพยาบาลในสังกัดมหาวิทยาลัยทั่วประเทศเลยนะคะทุ่มเททรัพยากรทางการแพทย์ไปกับการรักษาผู้ป่วยหนักจากโควิด -19 คำสั่งนี้นะคะก็เกิดขึ้นเพราะว่าโรงพยาบาลเผชิญกับความยากลำบากในการสำรองเตียงสำหรับผู้ป่วยหนักนะคะวันอาทิตย์ที่
ครับ
19 ที่ผ่านมาค่ะธันวาคมนี้เองนะคะตัวเลขผู้ป่วยจากโควิดหนักเนี่ยทะยานแตะที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ 1,025 คนค่ะ ทางโฆษกทำเนียบประธานาธิบดีเกาหลีใต้
นี่คือคนป่วยหนักนะ
ใช่ค่ะตัวเลขผู้ป่วยหนักนะคะก็ออกมาพูดเลยนะคะทางโฆษกเนี่ยบอกว่าประธานาธิบดีระบุว่ากระผมได้ขอให้โรงพยาบาลในสังกัดมหาวิทยาลัยทั่วประเทศทุ่มเทความสามารถทางการแพทย์ไปกับการรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 ที่มีอาการรุนแรงได้ขอให้โรงพยาบาลรัฐในเขตกรุงโซลเปลี่ยนไปมุ่งเน้นรักษาโรคติดเชื้อ
ครับ
และขอให้โรงพยาบาลเอกชนสนับสนุนความพยายามดังกล่าวด้วยการรับผิดชอบรักษาผู้ป่วยโรคอื่นๆแทนก็คือเหมือนว่าเอกชนเนี่ยดูแลคนป่วยโรคอื่นๆไปนะ
ครับ
ส่วนโรงพยาบาลรัฐเนี่ยก็จะดูแลผู้ป่วยอาการหนักโควิดที่ตอนนี้ที่พุ่งทะยานขึ้นไปในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะรัฐบาลเกาหลีใต้ได้ระงับโครงการฟื้นฟูประเทศกลับสู่ภาวะปกติจากโควิด -19 ด้วยการออกมาตรการรักษาระยะห่างทางสังคมอันเข้มงวดเช่น คำสั่งปิดร้านอาหารและร้านกาแฟในช่วงเวลา 21 นาฬิกาค่ะ
ครับของญี่ปุ่นพบโควิดระบาดในฐานทัพสหรัฐนะครับเกรงว่าจะเป็นโอมิครอนนะ
อืมค่ะ
ฐานทัพสหรัฐเพราะว่าฐานทัพสหรัฐเนี่ยอยู่ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมาตั้งแต่สมัย สงครามโลกนั่น
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะว่า คืออย่างประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นเนี่ยพอแพ้สงครามโลกครั้งที่สองใช่ไหม
อืม
สหรัฐอเมริกาก็ จะเรียกว่าส่งกองทัพเข้าไปอยู่ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา
ค่ะ
แล้วก็เขียนรัฐธรรมนูญให้ใช้ตั้งแต่ตอนนั้นจนบัดนี้นะ เขาก็ไม่ติดใจว่าใครเป็นคนเขียนนะคนญี่ปุ่นนะดูที่ว่าใช้ดีมีประโยชน์หรือเปล่านะครับ
ค่ะ อืมค่ะ ประเด็นนี้ก็น่าสนใจอยู่ที่ค่ายแฮน่เซนนะคะซึ่งเป็นฐานนาวิกโยธินสหรัฐที่ตั้งอยู่ในจังหวัดโอกิ
ใช โอกินาวาใช่เนี่ยเป็นที่ตั้ง
นาวาของประเทศญี่ปุ่น ก็พบคลัสเตอร์นะคะกว่า 180 คนเลยค่ะคุณผู้ชม
ครับ
ก็ทำให้ประชาชนเขาบอกว่าวิตกกังวลนะ
เพราะว่าทหารอเมริกันก็ต้องออกจากค่าย
อื
แล้วก็ไป
ม
สัมผัสกับคนนอกค่ายก็ชาวบ้านกับคนในจังหวัดในพื้นที่
ลาดตระเวนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อ ค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาก็มีเรื่องระหองระแหงกระทบกระทั่งกันเป็นระยะระยะนะที่เกาะโอกินาวาที่ฐานทัพสหรัฐอยู่เนี่ยนะ
อืม ค่ะโอกินาวาเนี่ยเนาะอืม
ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 30,000 นะทหารสหรัฐยังอยู่ที่นั่นนะ 2 ถึง 30,000 แล้วก็บางทีก็ไป
ค่ะ
ล่วงละเมิดทางเพศนะครับสตรีก็เป็นเรื่องเป็นราวกันมาตลอดช่วงหลังนี้ก็เงียบๆมาก็ดีขึ้น
อื ม ค่ะ ญี่ปุ่นเขาก็บอกว่าก่อนหน้านี้เขาก็ตัวเลขเขาก็ต่ำลงไงพอมาเจอคลัสเตอร์ในฐานทัพแบบนี้เขาก็กังวลนะคะก็รอติดตามดู
ครับ มาดูของไทยเราเมื่อวานนี้นะครับผู้ติดเชื้อ
ค่ะ
1,476 เสียชีวิต 32 อยู่ในโรงพยาบาลของเราลดลงไปเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อย่างผมเคยเรียนคุณผู้ชมว่าเราเคยอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยนะครับรักษาตัวกันสูงสุดเนี่ยถึง 212,179 คนนะ
อันนี้ในโรงพยาบาล
เมื่อวันที่ 13 สิงหาคม 2564 นะ
อืม
วันนั้นเนี่ยอยู่ในโรงพยาบาลกำลังรักษาคือกำลังรักษาทั้งหมดอ่ะ
ค่ะ
กำลังรักษาทั้งโรงพยาบาลทั้ง
รวมใช่ไหมคะ
ทุกระบบนะ
อืม
212,179 วันนี้เหลือตัวเลขเท่าไหร่น้องมี่
ค่ะ 38,892 นี่ของเมื่อวานแต่ส่วนของวันนี้ก็ดีนะคะพี่หนอม
ลดลงไปเยอะมากๆ ใช่
ของวันนี้เนี่ยเหลืออยู่ 38,202 รายค่ะ
ก็ลงไปอีกใช่ไหมครับในสถานการณ์ดีขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ ลงไปอีก อืม ค่ะ
ผู้เสียชีวิตเมื่อวานนี้เนี่ย32 รายเป็นชาย 19 หญิง 13 เป็นคนไทยทั้งหมดเลย 32 อายุระหว่าง 26 ถึงเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะเขาทำผิดใช่ไหมคะพี่ถนอม
น่าจะ 90 ปีเลยนะ
น่าจะ 90ค่ะใช่จ้ะ
ไม่ใช่ 26 ถึง 9 ปีนะ
ใช่เพราะว่าค่ามัธยฐาน
อายุเฉลี่ย ที่เสียชีวิตนะครับก็คือว่าเวลาที่รักษาตัวนานสุดเสียชีวิตเร็วสุดคือ 12 วัน
ค่ะ
นานสุดถึง 99 วันนะ
3 เดือนกว่าๆเลยใช่ค่ะ
3 เดือนกว่านะครับ แล้วก็ 100% คือผู้สูงอายุกับมีโรคประจำตัว และติดเชื้อและทำให้ต้องเสียชีวิตเนี่ย20
อืม
คนเนี่ยติดเชื้อจากคนใกล้ชิด 16 คนจากคนรู้จัก
ค่ะ
11 คนมาจากพื้นที่ระบาด 4 คนติดกันอยู่ในครอบครัว
อืม
และอีก1รายที่เสียชีวิตนะครับก็มีอาชีพเสี่ยง
อาชีพเสี่ยงค่ะ
อยู่ในกรุงเทพ3รายนครปฐม1ขอนแก่นเลยอุบล4 เชียงใหม่เพชรบูรณ์ตากแม่ฮ่องสอนพิษณุโลก11ตรังสงขลาชุมพรพังงายะลาสตูลสุราษฎร์ธานี
รวมกัน ค่ะ
9และกาญจนบุรีชลบุรี
รวมกัน 4 นะคะ
4ราย
ก็จะเป็นเชียงใหม่นะที่พบผู้เสียชีวิตสูงสุดก็คือ 4 รายนะคะ
ดูรายภาคให้คุณผู้ชมหน่อยนะครับจะได้ทราบว่าท่านอยู่จังหวัดไหนแล้วก็ตัวเลขผู้ติดเชื้อเป็นอย่างไรนะครับ
ค่ะ เมื่อวานนี้กรุงเทพนะคะ อันดับ1นะคะ ก็ 559 ขยับขึ้นมานิดนึงเนาะพี่ถนอม
ครับ น้อยสุดนี่คือ1รายมีอยู่กี่จังหวัดแล้วครับมีกำแพงเพชรมีอุทัยธานีมีสิงห์บุรี
มีกำแพงเพชร จ้า
นี่ติดกัน1รายนะ แล้วก็ถัดมา
สมุทรสงครามเนี่ย3ค่ะพี่หนอม
สมุทรสงคราม3พิจิตร 4 เพชรบูรณ์
4 เพชรบูรณ์ 5ค่ะ
5แล้วก็สุโขทัย6
อ่างทองก็6ด้วยนะคะ
อ่างทอง 6
นอกนั้นก็ 11 12 ไล่เรียงขึ้นไปนะคะ
ครับ ก็ดีขึ้นตามลำดับนะพระนครศรีอยุธยาก็43ก็ลงมานิดนึง
ค่ะ ค่ะ
สมุทรปราการก็ต่ำ100แล้วนะ96 ลพบุรี46สระบุรี44นครสวรรค์53 พิษณุโลก53นะในเรือนจำ
ค่ะ ค่ะ ในเรือนจำ 47 รายค่ะ
ภาคตะวันออกชลบุรียังอยู่ตรงนี้อยู่เลย นะครับชลบุรี174 นะครับระยอง38ฉะเชิงเทรา39สระแก้ว 4ตราด2จันทบุรี13 ส่วนทางเหนือ
ค่ะ น้อยสุด ค่ะ ทางเหนือนะคะที่มากสุดก็อยู่ที่เชียงใหม่อยู่นะคะ 65 รายค่ะต่ำลงมาก็จะเป็นแม่ฮ่องสอน
ครับ
22 ค่ะแล้วก็น่าน 12 ลำพูน 10 นะคะนอกนั้นก็จะเป็นเชียงราย 9 ลำปาง 5 ค่ะแล้วก็พะเยา 3 ส่วนแพร่และอุตรดิตถ์นี่ 2 ค่ะ
เนี่ยลำพูน10นะครับภาคอีสานบ้านมี่
ป่าอีสานบ้านมีนะคะยังสถานการณ์กะต่ำกว่า50เด้อค่ะหลายสุดนี่ยังเป็นขอนแก่นนะคะขอนแก่นนี่49รายค่ะอุบลเพิ่นอันดับ2 38ค่ะนครราชสีมา36ค่ะนอกนั้นก็ไปโฟกัสที่ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ 24เนาะขอนแก่น49มากสุดใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ101 5นอกนั้นก็จะมีจังหวัดที่เป็นหนึ่งนะคะก็จะเป็นหนองบัวลำพูอำนาจนะคะมุกดาหารสารคามหนามบ่อตอง1ค่ะ
ครับภาคใต้นครศรีธรรมราชก็ลดลงมาแล้วนะ
ค่ะ
114รายนี่สูงที่สุดนะครับ ที่เหลือก็ จังหวัดสงขลา85 ภูเก็ต46ตรัง63กระบี่60นะครับนอกนั้นก็ลดลงมาสุราษฎร์65 ด้านทิศตะวันตกของกาญจนบุรีตากประจวบเพชรบุรีราชบุรีก็ตัวเลขก็ทรงๆแล้วเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ภาคใต้นี่ระนองศูนย์นะพี่หนอมดีเนาะสุดยอดเลยค่ะ
นะครับ ระนองเป็นศูนย์นะครับวันนี้รวมแล้ว10อันดับของทั่วประเทศครับ
กรุงเทพอันดับ1 559ค่ะชลบุรีอันดับ2 174นครศรีธรรมราช114อันดับ 3
เว้นตรงนี้ไว้ก่อน ตอนนี้จังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อเกิน100คนนะมีแค่3ที่
เหลือ 3จังหวัดค่ะ
กรุงเทพ559ชลบุรี174และนครศรีธรรมราช114 นอกนั้นตั้งแต่สมุทรปราการสงขลาเชียงใหม่สุราษฎร์ตรังกระบี่นครสวรรค์จนกระทั่งพิษณุโลกเนี่ยต่ำร้อยหมดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ต่ำร้อยหมดเลย
ขอให้ลดลงเรื่อยๆนะ
สัญญาณดีนะฉีดวัคซีนกันไปแล้วถึงเมื่อวานนี้ครับ
100 ล้านโดสนะคะ100,843,268 โดสค่ะเมื่อวานนี้ฉีดไปนะคะ 340,108 โดสค่ะเข็ม1นะคะสะสมแล้ว 50,697,311 ราย
ครับ
สะสมแล้วของเข็ม2นะคะ44,070,000ขออภัยค่ะ 44,713,501 รายค่ะเข็ม3 5,350,400 รายส่วนเข็ม4นะคะ 82,056 รายค่ะข้อมูลของเมื่อวานนะคะ
ครับ